การเรียนรู้คือหัวใจของการพัฒนาการเกษตร นักส่งเสริมการเกษตรคือผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับการเกษตรไทย แต่การส่งเสริมความรู้ให้เกษตรกรต้องเริ่มจากการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่ดี วิชาการจัดกระบวนการเรียนรู้โดยกรมส่งเสริมการเกษตร เนื้อหาที่คุณจะได้เรียนรู้ การออกแบบกระบวนการเรียนรู้ การจัดกระบวนการเรียนรู้ เครื่องมือที่ใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม เมื่อคุณเข้าใจกระบวนการเรียนรู้ คุณจะช่วยเกษตรกรพัฒนาทักษะได้อย่างยั่งยืน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง วิชาการจัดกระบวนการเรียนรู้ กรมส่งเสริมการเกษตร สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมผ่าน LINE ID @doae.elearning Facebook DOAE วรรค e-learning อีเมล agritech52@hotmail.com เบอร์โทรศัพท์ 02-579-3839 ลงทะเบียนและเข้าเรียนได้ที่ e-learning.doae.go.th DOAE e-learning สนับสนุนให้ทุกเวลาของคุณเป็นเวลาแห่งการเรียนรู้